สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับกระบวนการการตื่นรู้ของจิตวิญญาณนำทางของคุณ เพื่อให้เข้าสู่การดำเนินชีวิตในสัมผัสที่ 6 มากขึ้นก็ได้ หรือเข้าสู่ การใช้ชีวิตในมิติของมิติที่ 5 ก็ได้นะครับ เป็นมิติของพลังงาน เป็นมิติของจิตวิญญาณ บทความนี้ก็อาจจะเป็นการ checklist ดู ว่าคุณนะครับ เดินทาง มาเป็นยังไงบ้างในด้านจิตวิญญาณของคุณนะครับ ก็เราลองไปดูกันนะครับ มีทั้งหมด 19 ข้อ ข้อที่ 1 นะครับ คุณรู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณบนโลกนี้คืออะไร คุณมาเพื่อทำอะไรนะครับ คุณอาจจะออกจากพลังงานเก่า พลังงานเดิมๆ เช่นงานสถานที่ เพื่อค้นหาความสุข ความสงบอย่างแท้จริง เริ่มออกห่างจากกระบวนการที่ไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณให้ก้าวหน้าหรือพัฒนาขึ้น ข้อที่ 2 จิตใจร่างกายอารมณ์เบาขึ้น คุณมีชีวิตชีวามากขึ้น มีเวลากับตัวตนภายในมากขึ้น มีแรงจูงใจ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณเดินทางเข้าสู่การสั่นสะเทือนพลังงานที่สูงขึ้นที่จะส่งผลต่อผู้คนอื่นๆรอบข้างคุณด้วย ข้อ 3 คุณกำลังดึงดูดกลุ่มคนบุคคลที่คุณต้องการ ในข้อ 3 นี้นะครับ คุณอาจจะเริ่มได้พบกับกลุ่มคนที่มีแนวคิดที่มีทัศนคติคล้ายๆกับคุณ มีวิถีชีวิต ความเชื่อรูปแบบพลังงานที่คล้ายๆกับคุณนะครับ อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ทางจิตวิญญาณ เป็นครุทางจิตวิญญาณ แม้ว่าคุณจะเจอกลุ่มคนเหล่านั้น หรือเจอบุคคลเหล่านั้นครั้งแรกนะครับ หรือใช้เวลาร่วมกันไม่นานนะครับ หรือแม้แต่คุณแค่ ไปเจอเขาในช่องทางสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย แต่คุณก็รู้สึกได้ว่าเหมือนพบกันมาก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความผูกพันนะครับ เหมือนคุยถูกคอกันมากขึ้น ข้อ 4 สิ่งต่างๆดูเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รอบๆตัวคุณมักจะมีสิ่งมหัศจรรย์เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับคุณจะมีข้อความจากจักรวาลส่งมาถึงคุณก็ได้ในรูปแบบต่างๆเลย เช่น บุคคล สถานที่ หนังสือ คลิปวิดีโอ Angel Number ต่างๆ รวมถึงสีและความฝันต่างๆ คุณอาจจะต้องลองไปสังเกตสัญญาณสัญลักษณ์เหล่านี้ดู ข้อ 5 คุณรู้สึกพอใจกับตัวเอง รู้สึกถึงสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด เริ่มสอดคล้องกับตัวตนภายใน คุณเริ่มรู้สึกขอบคุณตัวเองและสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ ข้อ 6 คุณเริ่มตามทันอารมณ์ของคุณ คุณสามารถจัดการอารมณ์ทั้งของตัวเองและจัดการกับอารมณ์ที่คนอื่นได้ส่งมาหาคุณนะครับ คุณเริ่มยอมรับมันและไม่ยึดติด คุณเริ่มปล่อยวางในทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณเริ่มเข้าใจมันด้วยปัญญามากขึ้น ข้อ 7 คุณเริ่มลดอีโก้ ลดอัตตาของตัวเองลง ไม่เอาชนะคนอื่น เคารพตัวเองมากขึ้น พอๆกับการที่คุณเริ่มเคารพคนอื่นมากขึ้น มีความอ่อนโยน มีความรัก คุณรู้ว่าทุกคนคือคนที่เท่าเทียมกัน คุณรู้ว่าทุกคนก็คือจิตวิญญาณเหมือนกัน ข้อ 8 คุณเริ่มเข้าใจผลของกรรมหรือการกระทำมากขึ้น คุณยกเลิกการโทษตัวเองและคนอื่น แต่คุณมองว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนมีเหตุให้ต้องเกิดเรื่องเหล่านั้นขึ้นมา ข้อ 9 คุณเริ่มเข้าใจเข้าถึงการเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาลของพลังงานต่างๆ ว่ามีผลกระทบถึงกันทั้งหมด ข้อ 10 คุณเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะปลดล็อกพลังงานที่บล็อกคุณในจุดต่างๆ เช่นพลังงานของจักระต่างๆนะครับ เริ่มเข้าใจการใช้พลังจิต การใช้พลังงานธรรมชาติเข้ามาบำบัดอาการต่างๆของตัวเอง ข้อ 11 คุณเลิกที่จะให้ค่ากับความคิดความเชื่อของคนอื่นที่มีต่อตัวคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณทำอะไรอยู่ ข้อ 12 คุณเริ่มได้ยินเสียงจากภายในมากขึ้น คุณยอมรับฟังเสียงของผู้อื่น และคุณจะปล่อยให้เสียงของหัวใจคุณนำทางคุณเท่านั้น ข้อ 13 คุณไม่กลัว คุณไม่กลัว คุณไม่วิตกกังวลอีกต่อไปนะครับ เพราะคุณเชื่อว่าพลังงานของความรัก พลังงานของความเชื่อ พลังงานของจิตวิญญาณ จะนำทางชีวิตคุณให้ไปเจอกับสิ่งที่ดีและถูกต้องเสมอ ข้อ 14 คุณสามารถเชื่อใจในการนำทางของจิตวิญญาณตัวเอง เพราะคุณได้เชื่อมต่อกับ พลังงานความศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลตลอดเวลา ข้อ 15 คุณมีความสัตย์จริงในคำพูดในการกระทำ ต่างๆของตัวคุณนะครับ และของผู้อื่นด้วย ข้อ 16 คุณมีสุขภาพดีขึ้นทั้งภายนอกและภายใน คุณเข้ากับผู้คนได้ง่ายขึ้นด้วยความรักและความอ่อนโยนจากความงามที่อยู่ภายในคุณ ข้อ 17 คุณรู้สึกว่าชีวิตช่างมหัศจรรย์ คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้สั้นจัง และคุณเห็นคุณค่าของลมหายใจในทุกๆขณะจิตของคุณ ข้อ 18 คุณแผ่กระจายความรักความเมตตาออกไปในทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวคุณ คุณขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณเช่นกัน ข้อ 19 คุณเข้าใจความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอย่างแท้จริง ว่ามันอยู่ภายใน จิตวิญญาณของคุณส่งผลออกเป็นความจริงออกมาสู่ภายนอก และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาสนามพลังงานที่สูงตลอดเวลา นี่แหละครับก็คือ 19 กระบวนการนะครับ หรือการเช็คลิสต์คุณว่าคุณอยู่ในกระบวนการของการตื่นรู้ของการนำทางของจิตวิญญาณของตัวตนภายในของคุณนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณของจิตวิญญาณชั้นสูงเลยก็ได้นะครับ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว การคิดดี การทำดี การพูดดี สิ่งดีๆ พลังงานดีๆต่างๆ ตรงนี้ครับ จะคอยช่วยเรา จิตวิญญาณของเราสวยงามเสมอ จิตวิญญาณของเราคอย support เราอยู่เสมอ จิตวิญญาณของเราเป็นเพื่อนที่แท้จริงของเราเสมอนะครับ ดูแลร่างกายภายนอกที่เป็นกายหยาบให้ดี เพื่อให้เป็นที่อยู่ที่อาศัย นะครับ ที่ปลอดภัยให้กับจิตวิญญาณในมิติพลังงานของคุณนะครับ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มาเจอคลิปนี้ ขอบคุณสิ่งดีๆนะครับ จากจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ